อีกหนึ่งเมนูสุดแปลกค่ะ คอตื้นอ้วกง่ายผ่านคลิปนี้ไปนะคะ ที่บ้านแฟนกุ้งเนี่ยเขาเรียกกันว่าซวงฟันค่ะทุกคน ก็เป็นการนำเลือดหมูสดๆนะคะ มาใส่ในข้าวสวยแบบนี้ ที่แม่ทำอยู่ก็ใช้ทั้งเลือดที่เป็นก้อนและไม่เป็นก้อนมาผสมคนคลุกเคล้ากับข้าวสวย เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรเลย ใส่เกลือลงไปแค่นิดหน่อย แล้วแม่ก็ตักข้าวที่ใส่เลือดนะคะ ลงในกระปุก ตอนแรกกุ้งคิดว่าจะนำไปห่อใบตองเหมือนข้าวกั้นจีที่ไหนได้ทุกคนนำมาใส่ในกระปุกแล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้แบบนี้ หลังใส่กระปุกได้ สองสาม วันเนี่ยทุกคนอย่าเปิดนะ เพราะว่ามันเหม็นมากๆ ต้องดองทิ้งไว้ หกถึงเจ็ด วันจ้าทุกคน
วันนั้นเธอบอกว่าเหม็น วันนี้หอมเว้ย
ส่วนวิธีทำกินที่บ้านแฟนกุ้งอ่ะเขานำมาทำแบบนี้จ้ะทุกคน เทใส่หม้อเติมน้ำลงไปนิดนึง แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือกับผงนัว และก็ตั้งหม้อทิ้งไว้จนกว่าเลือดจะสุกนะ พี่อ้วนก็ใช้มือแตะๆมาชิมดูรสชาติได้ที่ก็ตักใส่ถ้วยพร้อมทาน เมนูนี้เนี่ยค่ะถือว่าเป็นเมนูโปรดของคุณพ่อเลยซดเอาซดเอาทุกคน กุ้งเห็นคุณพ่อกินแบบอร่อยอร่อย กุ้งขอชิมดูบ้างแล้วกันนะคะ ดูสีแล้วเนี่ยไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่แต่ความหอมเนี่ยยั่วยวนมากๆ ชิมดูแล้วก็อร่อยอยู่นะ เปรี้ยวๆหอมๆ อีกหนึ่งเมนูจะข้าวดองเลือด แฟนกุ้งบอกว่าทำแบบนี้อร่อย ก็ซอยพริกสดกระเทียมต้นหอม ใส่ข้าวดองเลือดลงไปปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็ผงนัวคนคลุกเคล้าให้เข้าพริกเข้าเกลือ แล้วก็จัดการเทลงบนใบตองได้เลย เตรียมนำไปหมกนำไปย่างไฟ ก็นำไปย่างไฟจนกว่าจะมีกลิ่นหอมออกมาจนกว่าจะสุกนะคะ พอย่างสุกแล้วเนี่ยค่ะ เปิดออกมาสีก็จะออกประมาณนี้ แต่ความหอมเนี่ยหอมมากๆ พี่อ้วนบอกอร่อยมาก กุ้งก็ไม่รอช้าค่ะ ขอชิมบ้างละกัน
แบบนี้อร่อยกว่าตอนเช้าที่พ่อทำ ถ้าบ้านกุ้งเนี่ยเขาจะไม่ให้มันเปรี้ยว เขาจะเป็นข้าวกั้นจีนออกแบบว่าสีแดงๆเงี้ยเดี๋ยวบ้านเธอนี่แบบว่าเปรี้ยว
เปรี้ยว